สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรุตาจะมารีวิวของอีกแล้ว วันนี้มีอะไรบ้างมาตามชมกันเลยค่ะ ฮ่าฮ่าแต่พิเศษวันนี้ นี่ วรุตากำลังจะบอกว่า อันนี้นะ มันเป็นมันฝรั่ง ใส่วาซาบิ รสชาติใหม่ค่ะวรุตาอดใจไม่ไหว ก็เลยแกะชิมไปแล้วบอกได้เลยนะคะว่า อันเนี้ยเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ชิมนะคะ ไปลองชิม ไปลองซื้อมาลองชิมกันเลยนะคะ รสชาติเหมือนกับวาซาบิเลยค่ะ เข้มข้นเผ็ดจี๊ดขึ้นหัวเลยละค่ะ เดี๋ยวมาชิมกัน ชิมไปหลายชิ้นละค่ะ แต่ตอนนี้จะมาชิมให้เพื่อนๆดู ดูสีเขานะคะ กล้องวรุตาอาจจะมืดนิดนึงในครัวนะคะ เป็นสีเขียวเหมือนกับวาซาบิเลยล่ะค่ะ กรอบปั๊บ เดี๋ยวจะชิมให้ดูแม้ขนาดคน present เองรีวิวเอง ยังกลืนน้ำลายดังกรอกเลยค่ะ อือหือ บอกเลยนะคะว่า อือหือ ขึ้นจมูก อือหือ อร่อย สีเขียว สีวาซาบิ เป็นรสชาติใหม่เห็นแค่รูปไหมคะ อันนี้บอกได้เลยนะคะว่าอร่อยสุดๆ ไปหาซื้อมาลองทานกันดูนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ อะฮะฮะฮะแต่อย่าทานเยอะนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ และไม่ดีต่อความสวยด้วยค่ะวรุตาก็อีกชิ้นนึงอย่ามืดอย่ามืด อร่อย อร่อย สุดยอดขออีกชิ้นเป็นไงเนี่ยโอ๊ยอดใจไม่ไหว อย่างอื่นไม่ต้อง present กินในนี่ดีกว่าตอนนี้เวลา4 ทุ่มครึ่ง นั่งกินชิป ตอนนี้ ไปลองดูเพื่อนๆ ลองดูนี่นะ เห็นไหม วาซาบิ สุดยอด สุดยอด อร่อย วรุตาได้มาสี่ถุง เอาไว้กินใครอยากกินมั้ง มา มาเอาไป มาเอาไปแบ่งกัน แบ่งกัน แหมอันดับแรกต้องโชว์ของโปรดเสื้อ นะ อันดับถัดไปกินของไม่ดีก็มากินผลไม้กันบ้างดีกว่า เนคทารีนกับเพื่อนๆ ไม่ใช่แอปเปิลนะเนคทารีน โอ้โห พูดไปพูดมาแล้วก็ แกะชิมกันไปเลยอันนี้เคย present หลายรอบแล้วนะคะ เนคทารีนดูเพลินๆเหมือนแอปเปิลแต่ไม่ใช่แอปเปิลค่ะ วันนี้ อือหือ อือหือ บอกได้เลย มันหวานมากๆเลย อืม อือหือ เมื่อกี้เผ็ด อันนี้มาเจอหวาน โอ้โหแบบ รสชาติบอกได้เลยนะคะว่า บางครั้งเราจะเจอเขา ออกเปรี้ยวนิดๆ แต่วันนี้มาหวานนำเลยค่ะ อือหือ เพื่อนๆดูเนื้อ อย่ามืดอย่ามืด เพื่อนๆดูเนื้อ อือหือ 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 โอ้โหสุดยอด อืม อือหือ อร่อย โอ้โห อร่อยมาก วรุตาได้มาสองกล่อง สองกล่อง วันนี้วรุตาได้นี่มาด้วยเพื่อนๆเห็นไหมคะ ไส้กรอกแต่ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะคะ เป็นไส้กรอกที่ทำมาจากผัก เขาเรียกว่า เห็นไหมคะ เป็น vegetarische เห็นไหมว่าเป็น ผักล้วนๆไม่มีเนื้อสัตว์สำหรับใครที่ ไม่อยากทานเนื้อสัตว์นะคะ ตามห้างตอนนี้ก็จะมีขายเยอะแยะมากมายมากมายเลยค่ะ ตามห้างนะคะ ว่า ไม่มีเนื้อสัตว์ก็ไปซื้อทานได้ค่ะ ตอนนี้เรื่องอาหารเจอาหารมังสวิรัติตอนนี้ในห้างบอกได้เลยนะคะว่า มีเยอะแยะให้เลือกมากมายไส้กรอกแฮมเบอร์เกอร์โอ้ยสารพัดแบบสามารถเลือกหาซื้อได้ค่ะ สะดวกสบายมากสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะคะ วันนี้วรุตาได้มา สี่กล่อง สี่กล่องไว้ทาน เพราะว่าบางทีวรุตาก็ไม่ทานเนื้อสัตว์ บางทีก็ทานบ้าง มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีอยู่หรือเปล่า ถ้ามีก็ทาน ถ้าไม่มีก็ไม่ทานค่ะ สี่กล่อง เพื่อนๆ ใครที่ไม่ทานเนื้อ มาเอาไป มาเอาไป เอาไปนะ เอาไปนะ ไปกินกัน สี่กล่อง สี่กล่อง อันนี้วรุตาได้ตับบดมาสองอัน ตับบด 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 ตับบดนี้นะคะ ฝรั่งเขาไว้กินคู่กับอาหารเช้าค่ะ ตับบด ตับบด ระวังตุ๊กแกกินตับ เดี๋ยวเอาไอ้เนี่ยตับบดไปให้ตุ๊กแกกิน นี่ละค่ะ ตับบดของฝรั่งเขาไว้กินคู่กับขนมปังเป็นอาหารเช้าค่ะ อร่อยมาก รสชาติก็จะมีเค็มๆ หน่อยนะคะ เป็นตับเป็นสีนี้ ก็รสชาติเค็มหน่อยๆ ก็อร่อย อร่อยทีเดียวเลยค่ะ อร่อย นี่คือตับบดนะ ตับบดวรุตาได้มาสองอัน ตามมาด้วยกาแฟ กาแฟ กาแฟ กาแฟของสตาร์บัค ใครไม่รู้จักสตาร์บัคมั้งคะ สตาร์บัค อุ้ยอุ้ย สตาร์บัค อันนี้ในห้างก็ขายกล่องละอ้อยอ้อย ประมาณ 1 ยูโร ประมาณ 30 บาทค่ะ สตาร์บัค เปิดปุ๊บก็ซดได้เลย เย็บ อันนี้ อย่ามืด อันนี้เป็นปลาทูน่าใส่อะไรมั่งเนี่ย ใส่พริกหวาน ใส่ข้าวโพด กินคู่กับอาหารเช้า อร่อยค่ะ ทูนฟิช ปลาทูน่า อันนี้วรุตาได้มาอันเดียว แล้วก็อันนี้ครีมทำมาจากถั่ว เห็นถั่วไหมคะ ถั่ว ถั่ว อันนี้เราไว้จิ้มกินคู่กับอะไรก็ได้ อันนี้อร่อยมากๆ เลยนะคะเพื่อนๆ เอาไว้จิ้มคู่กับผักคู่กับอะไรก็ได้ อันนี้อร่อยมากๆ เลย อร่อย อย่ามืด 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 อร่อยนะคะ อร่อย ตัวนี้ชอบ นี่ วรุตาอยากจะนำเสนอมัสตาร์ดค่ะ มัสตาร์ดตัวนี้อร่อยมาก เขาใส่ไอตัว เขา จะใส่ไอตัวนี้เข้าไปด้วยเนี่ยตัวถั่วเข้าไปด้วยมัสตาร์ดตัวนี้อร่อยมาก ไว้กินคู่กับไส้กรอกหรือไว้กินคู่กับพวกปิ้งย่างนี้นะคะอร่อยมากตัวนี้ เพื่อนๆลองไปซื้อทานดูนะสำหรับคนที่อยู่ยุโรปหรืออยู่แถวไหนอยู่บ้านเราก็มีมัสตาร์ดซื้อทานได้นะคะในห้างวรุตาเคยเห็นอันนี้มัสตาร์ดวรุตาได้มา 3อันเอาไว้กินคู่กับขนมปังก็ได้ค่ะกินกับเนื้อสัตว์กินกับของปิ้งย่างกินกับไส้กรอกอันนี้โอเคเลยค่ะมัสตาร์ดค่ะ มัสตาร์ดมัสตาร์ดมัสตาร์ด แล้วก็มาดูอันนี้ เพื่อนๆเห็นไส้กรอกแล้วมีซอสไหมนี่ไส้กรอกซอส ประเภท เขาเอาไส้กรอกไปทอดเรียบร้อยแล้วก็ใส่ซอสเรียบร้อยรอมาถึงก็คือเข้าไมโครเวฟแล้วก็ทานคู่กับขนมปังได้เลยค่ะอันนี้เห็นไหมคะ วรุตาได้มา1อัน กล่องก็จะเป็นสีดำอย่างเงี้ยไว้สำหรับเวลาเราเข้าไมโครเวฟนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็ วรุตาได้ครีมนี้มาด้วยเพื่อนๆถ้าไปเดินตามห้างก็จะเห็นนะคะครีมพวกนี้มันจะเป็นครีมของพริกหวานใส่คู่กับ ชีสใส่อะไรอย่างเงี้ยกวนเข้าด้วยกันและปรุงรสอร่อยมากเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นชาวตุรกีเขาจะทำขายเยอะแยะเลยค่ะอันนี้ก็จะแพ็คเป็นกล่องกล่องกล่องหรือไม่เราจะไปซื้อตามร้านก็ได้ค่ะตามตลาดนัดก็จะมีขายเยอะแยะมีหลายรสชาติมากๆเลยค่ะอันนี้ก็ไว้กินคู่กับขนมปังเหมือนกันค่ะอันนี้วารุตาได้มากี่อัน ได้มา6อัน6อัน6อันแล้วเมื่อไหร่จะกินหมดเนี่ยเพื่อนๆช่วยกินหน่อย อ่าฮะนี่วารุตาอยากบอกวารุตาได้แฮมมา แฮมแฮมแฮมเพื่อนเห็นไหมคะ อันนี้ก็แฮมไม่นั่นก็แฮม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  อันนี้ก็แฮมก็อันนี้ก็แฮม ได้มาเยอะเลยได้มา6 7 8 9เอ้ย6 7 8 9 10 11ได้มา12อัน12อัน เพื่อนๆ เนื้อแฮมก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ หั่นบางๆ เป็นชิ้นบางๆ กินคู่กับขนมปังและสอดไส้ไปด้วยแตงกวากับมะเขือเทศ โอ้ยอย่าบอกใครเชียวนะ อร่อยมากๆเลยแฮมตัวนี้นะคะ อร่อยมากๆเลย หรือจะเอาไปทำคู่กับแป้งปอเปี๊ยะแล้วเอาแฮมใส่อันนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชีสเข้าไปด้วยแล้วเอาไปทอดโอ้โหเพื่อนๆ บอกได้เลยสูตรนี้นะทำเมื่อไหร่นะหมดเมื่อนั้นเลยเป็นสูตรของวันนั้นพี่วรุตาไปเที่ยวที่ประเทศสเปนแล้วก็ทำให้ทาน โอ้ยก็เลยมาลองทำที่บ้านโอ้โหเป็นอะไรที่บอกว่า ทำให้ใครทานเมื่อไหร่ทุกคนจะแย่งกันแบบประเภทว่าหัวแตกเลือดลงเลือดไหลกระจัดกระจายกันไปเลยทีเดียวอร่อยมากๆ สูตรนี้อยากให้เพื่อนทำดูนะคะ หรือไม่ว่างๆวรุตาทำคลิปให้ดูบอกได้เลยนะคะ ง่ายแต่อร่อยสุดๆ 12 อันมา มา มา มาช่วยกินกันหน่อยเร็วๆเร็วๆอันนี้วรุตาอยากนำเสนอเป็นของโปรดค่ะ ขนมปังใส่ลูกเกดโอ้โหเป็นอะไรที่ชอบมากเลยตอนสมัยเมื่อก่อนที่มีขนมปังปอนเยอะๆแล้วก็สอดไส้ลูกเกดเพื่อนๆคงจะจำกันได้นะสอดไส้ลูกเกดแล้วขายตอนนั้นนะรู้สึกว่าก้อนละ25 บาทโอ้โหพูดยาวไกลเด็กวัยรุ่นน้องๆที่ยังเป็นเล็กอยู่ก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะแต่ถ้ารุ่นวรุตาแล้วเนี่ยคงจะเข้าใจเป็นขนมปังปอนแล้วก็ยัดไส้ไปด้วยลูกเกดหรือหมูหยองหรืออะไรถ้าเป็นลูกเกดโอ้โหชอบมากเลยพูดไปน้ำลายก็ไหลไปนี่นะเห็นลูกเกดไหมคะลูกเกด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 นี่เห็นไหมเนี่ยชอบกินทีก็แพ็คนี่เลยกินครั้งเดียวกินครั้งเดียวหมดเลยนะคะบอกเพื่อนสักขอดวารุตาเป็นคนที่กินเก่งมาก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 อันนี้ชอบมากเลยได้มาสามอันเนอะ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 โอ้ยส่วนอันนี้ขนมปังใส่แครอทค่ะอันนี้จะเป็นขนมปังใส่แครอทจะเห็นสีแดงๆเพื่อเห็นสีแดงๆไหมก็ใส่แครอทแล้วก็ธัญพืชด้วยค่ะอันนี้เป็นขนมปังวิตามินมีพร้อมวิตามินพร้อมร่างกายสุขภาพแข็งแรงแรงแรงอันนี้ก็เอาแฮมนะคะมาใส่มายองเนสแล้วก็มาใส่ แตงกวา อันนี้ก็กินคู่กับขนมปังเหมือนกัน เขาเรียกว่า fry salad Fry salad ก็เอาแฮมนี่ละค่ะ แล้วมาคลุกเคล้ากับมายองเนส ใส่ไข่ ใส่แตงกวาดอง ใส่ปนกัน แล้วไปกินคู่ขนมปังอาหารเช้าของฝรั่งเขาค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่ลองทานลองดูนะคะ อร่อยทีเดียวเลยค่ะ อุ้ยมีแต่ของอร่อยเนาะ น้องน่าจะอ้วนเนาะ สุดยอด อ้าว โอ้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  ไปถึงไหนแล้ว present ขายของวันนี้ โอ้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 ย แหมทานอาหารเค็มแล้วก็ต้องตามมาด้วยโยเกิร์ต โยเกิร์ต โยเกิร์ตวันนี้มีสาม สาม หนึ่ง สอง สาม สามรส อันนี้รสอะไรนะ รสเชอร์รี่ อันนี้รสเชอร์รี่ อันนี้รสสตรอเบอรี่ อันนี้รสบลูเบอรี่ เนี่ย มันก็รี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  สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ und เชอร์รี่ เชอร์รี่ สตรอเบอรี่ und บลูเบอรี่ สามรสชาติ อร่อยแซ่บเพื่อน เห็นไหมคะ เขาจะแยกเอาไว้ระหว่างโยเกิร์ตกับซอสไว้ข้างใน อันนี้ก็เรียกว่าโยเกิร์ต mit der Ecke Ecke ก็คือมุม <laughs> นี่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลองไปซื้อทานนะคะ อันนี้อร่อย วรุตาก็รับประกันคุณภาพอีกแล้วงานนี้ ส่วนอันนี้ เป็นโยเกิร์ตคู่กับฮาเซลนัทค่ะ อร่อยมาก เขาปั่นฮาเซลนัทเข้าไว้ข้างในด้วย แล้วรสชาติของโยเกิร์ตปนด้วยกันทำให้เราได้มีวิตามินจากถั่วนี่บอกได้เลยนะคะว่า อร่อยมาก แล้วยี่ห้อนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่า โอเคเลย ยี่ห้อนี้ โอเค ไปซื้อทานกันดูนะคะ แหมวันนี้อยากจะนำเสนออีกตัวหนึ่งค่ะ หน้ามืด หน้ามืด ผักกิมจ๊วยที่เขาเรียกกัน ผักอันนี้ก็เพื่อนเพื่อน โอ้โห มาแบบเต็มถาดเลยวันนี้ กินคนเดียวนะคะเนี่ย กินคนเดียวนะคะ ลูกก็ไม่อยู่ สามีก็ไม่กินค่ะ นี่วรุตากินคนเดียว เห็นไหม หน้าก็ไม่เห็นแล้ว มาเป็น เพื่อนดู น่าทานไหมคะ โหยวรุตาอยากทำวิดีโอกินจังเลยเนี่ยโหยเอาผักนี้กินเคี้ยวกรุบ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  เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่แบบมาสดๆใหม่ๆเลยค่ะ อันนี้เต็มถาดมาเอาไปกินกันมากแล้ว กลัวทานไม่ทัน เพราะว่าวันศุกร์วันเสาร์นี้วรุตาจะไปเที่ยว จะไปเที่ยวประมาณสัก5 วันค่ะ พาแฟนไปพักผ่อนแน่ ว่างๆก็มาเอากันไปมั่งนะคะ กินไม่ทันค่ะ อยากนำเสนออีกอย่างหนึ่งเมื่อเช้าไลฟ์ไปกินมะม่วงไป2 ลูก วันนี้ได้มะม่วงอีกแล้ว1 ลูก อ่ะ2 ลูก อ่ะ3 ลูก อ่ะ4 ลูก 5 ลูก แล้วก็ลูกที่6ค่ะมะม่วง มะม่วง เพื่อนๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าลืมมันหอมมากเลยนะ เมื่อเช้าที่กินโอ้เมื่อเช้าที่กินไปอ่ะ มันมีอยู่สองสี สีเข้มกับสีอ่อน แต่นี่ หอมหอมหอมจังเลยอ่ะ เพื่อนๆ มาเอาไปกินมั่งกินไม่ทันเลยอ่ะ จะไปเที่ยวแล้วอ่ะ กลัวมันเสีย 6 ลูก หอมมากเลย หอมจังเลยอ่ะ มาเอากันไปกินแล้วเร็วแบ่งคนไปคนละลูกสองลูกสองลูกสามลูก เอาเร็วๆมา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 เอากันไป โอ้ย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  อุ้ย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 จะ5 ทุ่มแล้ว ยัง present ของยังไม่เสร็จ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ต้องเก็บอีก โอ้ยตายนะ มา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 โอ้ยนี่ อันนี้ก็ได้แตงกวามาสามอันเอาไว้กินคู่กับ น้ำสลัดค่ะ น้ำสลัดก็กินคู่กับแบล็กจอยได้นะคะ น้ำสลัดอันนี้วรุตาได้น้ำสลัดมาด้วยค่ะหนึ่งกระป๋อง ใครอยากได้กีวีมั่งกีวีกีวีกีวีโอ้ยกีวีกีวีกีวี กีวี อันนี้กีวีเพื่อนๆกีวี เห็นกีวีไหมคะ กีวีจะมีอันนี้ โอ้โห อันนี้สีเขียว อันนี้สีทอง สีทองตัวนี้ราคาไม่แพงค่ะ ลูกละประมาณสัก20 บาทได้ เกือบ 20 บาทต่อลูกนะ ราคาไม่แพงตอนนี้ ปกติบางทีนะโหแพงมากลูก 30-40 บาท แต่ตอนนี้ลูกประมาณ 20 บาทค่ะ ประมาณ 10 10 14 14 15 16 บาทประมาณนี้ละค่ะ กีวีนี่วรุตาได้มา 2 4 6 8 8 กีวีสีทองโกลกีวีนะคะ ได้มา 2 4 6 8 9 แล้วก็กีวีสีเขียวนี่ก็ 1 ลูกนะ มาเพื่อน โอ้โห มา ดูกันแล้วก็มาเอาไปกินกันมั่งนะ กินไม่ทันเลยอะ โอ้ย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  เพื่อนมากินลูกแพรกัน นี่ มีลูกแพรด้วย มีลูกแพรด้วย ลูกแพรน่าทานมากเลยค่ะ ยังไม่ทานแล้ว เพราะ 5 ทุ่มแล้ว ว่าจะทานให้เพื่อนเพื่อนดู อร่อยมาก ลูกกรอบเปี้ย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 มากๆเลย กรอบมาก อ่ะ ไปกินกันเร็วเร็วเร็ว อันนี้น่าทานเพื่อนๆ แต่ระวังน้ำตาลมันก็เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ วรุตาได้แอปเปิลมาอีกแล้ว แอปเปิล 1 กิโล แอปเปิลนี้นะคะ ลูกเล็กๆ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆเลย น่ารักมากๆเลย วรุตาจะเอาไปเที่ยวด้วย ระหว่างทางก็แวะกินแอปเปิลค่ะ แอปเปิลนี้ถุงหนึ่ง ถุงนี้ก็ราคาประมาณออย 79 ประมาณ 2 ออย ประมาณ 2 ออย 2 ยูโร 2 ยูโรก็ตกอยู่ประมาณที่ประมาณ 70 บาท อันนี้ 70 บาทนะคะ 1 กิโล 1 กิโลค่ะ มันฝรั่งช่วงนี้ราคาถูกมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ถุงนี้นะคะยังไม่ถึง 30 บาทเลยละค่ะ ไอ้ถุงนี้ อันนี้มันน้ำหนักอยู่ที่ เฮ้ย 2.5 กิโล 2.5 กิโลแค่ไม่ถึง 30 บาทเลยค่ะเพื่อนๆ นี่แค่ 2.5 กิโลเห็นไหมคะ อันเนี้ยถุงเนี้ย 2.5 กิโล แล้วเวลามันฝรั่งก็จะใส่ถุงระบายนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เน่า นี่มันฝรั่ง เอาไว้ต้ม เอาไว้บด เอาไว้ทอด แล้วก็เอาไว้อบ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ พริกหวานกล้วยมะนาว อือหือเพื่อนๆ นี่ อันนี้มะนาวไอตัวนี้นะคะก็เรียกว่าเลมอนเลมอนซึ่งมันไม่เหมือนกับไอตัวนี้ ตัวนี้ก็เรียก citron เนี่ย อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ limited อันนี้ citron เนี่ย เพื่อนๆ present มา 24 นาทีผ่านไปแล้ว ก็เพิ่งจบของแหม ของโปรดไม่ present ไม่ได้ตัวนี้ช็อกโกแลตค่ะเพื่อนๆ ช็อกโกแลตที่ใส่ถั่ว นี่ เขาเรียกถั่วอะไรนะบ้านเราเดี๋ยวนะ อันนี้เขาเรียกพิทาเซีย เห็นไหมคะ พร้อมด้วยถั่วพิทาเซีย และถั่วนี้นะคะ ไม่ว่าที่ไหนประเทศไทยหรือที่นี่ เป็นถั่วที่ราคาแพงมาก บอกได้เลยแพงมากๆเลยค่ะ นี่นะคะพิทาเซียช็อกโกแลต ช็อกโกแลต mit Pistazie ลองกันไหมเพื่อนๆ ลองสักนิดหน่อยนะแหมมาตั้งนานแล้ว ลองช็อกโกแลตตัวนี้ ก็ห่อฟอยล์อย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ ดูนี่นะ แล้วยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อ Lindt เป็นยี่ห้อของฝรั่งเศสเขาเอ้ยไม่ใช่ของฝรั่งเศสของสวิตเซอร์แลนด์เขา เพื่อนๆดูนี่นะ นี่ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อช็อกโกแลตชื่อดัง แม้กระทั่งชื่อ แม้กระทั่งหุ้นของเขานะคะ หุ้นเดียว หุ้นเดียว ราคาของหุ้นนะคะ หุ้นเดียวราคาประมาณ 3,000 4,000 ทีเดียว ราคาแพงมากแค่หุ้นเดียว เข้าไปดูหุ้นและช็อกของ Lindt เป็นช็อกโกแลตที่ใครก็รู้ว่าคุณภาพยอดเยี่ยมมาก แหมพูดช้าอยู่ทำไม ลองชิมสักทีสิ พูดจังเลยนะ ฮะฮะ โอ้ยก่อนจะชิม ต้องดมก่อนค่ะ โอ้โหหอมจังเลยอะ มันเป็นแท่งอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมหอมมากเลย เดี๋ยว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 อ๋อเพื่อน ดูข้างใน ชัดไหมคะ มันเป็นใส่ตัวอยู่ข้างใน ฮะ ต้องเคี้ยวช้าๆ ซึมซาบ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เพื่อนๆ แนะนำเลย ลิ่นของพิตาเซียที่ใส่นุชแบบนี้ ไปซื้อมาทานนะคะ บอกได้เลยนะคะว่า สุดยอดมาก หอมยังติดมือเลยนะคะ พิตาเซีย ข้างบนก็พิตาเซีย เห็นไหมคะ ก็ใส่รวมอยู่ในช็อกโกแลต เมื่อหั่นออกมาแล้วข้างในก็จะสอดไส้ด้วยพิตาเซีย สุดยอดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้อร่อยมากยืนยัน ราคาต่อกล่องตอนนี้เมื่อก่อนราคาออย 99 ก็ตกประมาณอันละ 70 บาท แต่ตอนนี้ตั้งแต่ภาษีรัฐบาลเขาลดให้เหลือ 13% ราคาก็จะลดอยู่ที่ 1 ยูโร 49 เซนต์ค่ะ 1 ยูโร 49 เซนต์ก็ลดมาเกือบ 50 เซนต์เนาะ ลดมาประมาณ 50 เซนต์ 50 เซนต์ก็ประมาณ 15 บาทค่ะ นะคะ จาก 70 ลบ 15 ก็เหลือเท่าไหร่เพื่อนๆคิดดูแล้วกันนะ ก็พอหาซื้อหาทานกันได้ค่ะ อร่อยมากเลยตัวนี้สุดยอด พรีเซนต์ของเสร็จแล้ว วรุตาขอตัวไปเก็บของเข้าตู้ก่อนนะคะ ยังไงก็ ดูแล้วก็อย่าลืมไปซื้อมาลองทานนะคะ ตัวนี้ก็ยังแนะนำอยู่นะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ช็อกโกแลตตัวนี้ก็ยืนยันนะคะว่าอร่อยของเขาอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยจริงๆ ยังไงก็วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ทำ YouTube ถือว่าเป็นงานอดิเรก ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ โอเค สำหรับวันนี้วรุตาต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ถูกใจอันไหนไปซื้อลองทานกัน โห ย้ำอีกทีนึง โอเค โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย